ครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ พุธ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สิบโมงยี่สิบเจ็ด นาทีครับ อยากจะพาทุกท่านนะครับมาดูโครงการ เราไม่ทิ้งกันนะครับ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทของรัฐบาลนะครับ มาดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ ว่าแจกสตังค์เยียวยาประชาชนไปถึงไหนกันบ้างนะครับ แฮชแท็กนี้ก็ยังขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะครับ แสดงว่า แสดงว่ายัง ยังแจกเงินกันไม่จบนะครับ มาดูแบบที่เป็นยอดนิยมก่อนนะครับ แฮชแท็กเราไม่ทิ้งกันนะครับ คนที่เป็นยอดนิยมตอนนี้ก็คือสสวิโรจน์นะครับ สสวิโรจน์ รัฐบาลให้คำมั่นว่าเราไม่ทิ้งกันจะอุทธรณ์ยื่นทบทวนสิทธิ์ ขยายจากวันที่สิบมาเป็นวันที่สิบห้าจะจ่ายภายในวันที่สิบเจ็ดนี้แน่นอน ดังนั้นวันที่สิบเจ็ดนี้เป็นการชี้ขาดแล้วนะครับ ก็มีคนทวงถามเงินของแม่เปลี่ยนแล้วนี่นะฮะ ในที่สุดหลังยื่นทบทวนสิทธิ์ ปาเสรีเดินแจกตังค์นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามองย้อนลงไปหน่อยแล้วกันนะครับ แฟนรายการครับอันนี้ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วข่าวออกว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด แต่เจ้าหน้าที่บอก สิบแปด มันยังไงอยู่ครับ ไปคุยก่อนข้อมูลไม่ตรงกัน ขอบคุณพี่นะครับที่เป็นกระบอกเสียงให้ชาวสีเหลือง
ที่เก้าเมษายน
อ๋อ สีเหลืองก็คือว่าไม่ได้
แล้วทำไมวันนี้มาตรวจสอบทำไมถึงไม่รู้ว่าวันไหนได้ตังค์ฮะเขตถูกสีเหลืองเนี่ยพี่คุณนะอ่านี่นะผมสัมภาษณ์เลยนะ
นี่ครับขึ้นมาเลย คุณไทยรัฐนะครับ
เขตถูกสีเหลืองเขตถูกสีเหลืองตั้งแต่วันที่เก้าที่เก้าเมษายนผมดูเขาบอกว่าเขาจะโอนวันที่ยี่สิบสองผมก็รอวันที่ยี่สิบสองเขาก็ยังไม่โอนตังค์ให้ผมวันที่ยี่สิบเก้าผมก็รออีกเขาก็ไม่ให้ผมอีกเขาบอกว่าเดี๋ยวอังคารที่ห้าเขาจะให้เขาก็ไม่ให้อีกเขาบอกว่าโอนทุกวันอังคารวันนี้อังคารที่สิบสองคุณก็ไม่ให้ผมอีกแล้วคุณบอกว่าวันที่สิบห้านี้จะให้ทุกคนในจุดที่สิบสามล้านคนก่อนที่ผ่านเกณฑ์ถ้าถ้าผมไม่ได้วันนี้ผมก็จะต้องเลยไปอีกถึงวันที่ยี่สิบสองแล้วอย่างนี้คุณว่า แล้วอย่างนี้ เขาออกมาประกาศทำไม ว่าวันนี้ วันที่ยี่สิบสองวันอังคารเนี่ยจะได้ เขาบอกรอบแรกก็จะได้รอบสองก็จะได้รอบสามก็จะได้แต่ผมรอบที่สี่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้เลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ นี่คุณดูนะ ผมลงทะเบียนไปวันที่ยี่สิบเก้า สถสถานะมันจะขึ้นวงกลมและขีดถูกสีเหลืองนะ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างความไม่ได้เรื่องนะฮะของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คุณอุตตมะสาวนายนคุณธนกรวังบุญคงชนะ โอ้ จบจบจบ นี่ นี่แค่แจกเงินนะครับแค่แจกเงิน ไม่ต้องไปหาเงินหาเนี่ยคงหาไม่เป็นหรอกนะครับ แค่แจกยังไม่ได้เรื่องเลยครับดูดิฮะ ประชาชนร้องทุกข์เยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่องวันนี้ครับนี่สิบเจ็ด นาทีที่แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีที่แล้วจะได้แล้วแต่ก็ไม่สักทีมีใครตกมาตายแบบพี่ชายเราบ้าง มันเป็นลงพร้อมเปย์บัตรประชาชนแต่มันไม่ได้ผูก เมื่อวานขึ้นตาราง ฐานะกำลังการโอนเลยผูกพร้อมเปย์ไปแล้วใครรู้บ้าง อันนี้อะไรเอ่ย เราไม่ทิ้งกัน ส่วนใหญ่ก็มีคนมาขายของนะครับฝากขายของด้วย นี่ครับแฟนรายการครับ มาดูแบบล่าสุดดีกว่าเราไม่ทิ้งกันนะครับ ตอนนี้ก็มีคนฝากขายของอ่ะผมก็รีทวีตให้เขาหน่อย ของเราเขียววันที่แปดแต่เมื่อมีคนพึ่ง เอส เอ็ม เอส ว่าแล้วสิบหกโมงเช้าแจ้งว่าโอนเข้าบัญชี เค-Bank ตอนเจ็ดโมงเช้ามีเงินเข้าในสถานะแต่เว็บ สถานะไม่เปลี่ยนว่าโอนสำเร็จ โอ้นี่ขายรองเท้านะครับ ทุกคนถ้าสถานะเราเปลี่ยนเรา จะมาสุ่มสองคนคนละร้อย นี่ขายของฮะรีทวีตให้เขาหน่อย นี่ครับ โอนเงินไม่สำเร็จทำไงดี นี่ฮะ <laughs> ณบัดนาวสถานะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเฮ้อ อยู่ระหว่างทดสอบสิทธิ์อะไรก็ว่าไปนะครับ ช่วงโควิดรายได้น้อยมากอ่ะรีทวีตให้หน่อยครับ ไปตามสเต็ปยื่นทบทวนใหม่ เนี่ยครับ ความไม่ได้เรื่องนะ ไปเรื่อยๆ ยัง ยังไงก็ไม่จบหรอกครับ เพราะว่ากระดุมเม็ดแรกมันผิดไปแล้ว ก็ไม่แจกให้ประชาชนทุกคน โน่นนี่นั่นเยอะ แย่มากๆ ลงให้แม่ แม่ได้ตั้งแต่รอบแรก แต่น้าสองคนสรุปน้าได้สองคน วันนี้เงินเข้าหมดส่วนคนชั้นที่ลง ดูแค่หน้าตรวจสอบสิทธิ์ อ่ะ ดีแล้วครับที่ได้บ้างเนาะ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนสิทธิ์ละ คือรอกันบางทีก็ชีวิตจะไม่ไหวเอา คนแน่นแต่เช้านะครับ เราไม่ทิ้งกัน เปิดได้ก็ปิดได้อะ นายกชื่นชมให้เอกชนที่ช่วยดูแลประชาชนโดยเฉพาะเรื่องการจัดของตู้แบ่งปัน พร้อมตำหนิคนแล่งแย่งรุมของวอนสังคมช่วยกัน ส่วนมาตรการผ่อนปลนระยะสองสำหรับปลดล็อกสถานประกอบการต่างๆ ในช่วงการเดือนที่ผ่านมามาตรการที่รัฐกำหนดย้ำเปิดได้ปิดได้ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วครับ จริงๆเป็นความผิดของรัฐบาลนะที่เป็นอย่างนี้ นี่ครับ ดูต่อไป แก้ไขปุ่มอยู่ตรงไหนครับ ก็ขายของอะไรกันนะฮะ อันนี้อรรถพลเลิกพิบูลรับตำแหน่ง ซี อี โอ ปอตอทอคนที่สิบอย่างเป็นทางการ รายงานสถานะ เจ้าของอู่แท็กซี่หอบแปดล้านหนี ไม่ใช่เรื่องเล่าโกหก คนเราบางทีมันก็โกหกกันนะ เออ เราออมสินตกงานเพราะรัฐสั่งปิดพ่อทหารไทย ขายของได้บ้างไม่ได้บ้างเลี้ยงครอบครัวจ่ายค่าไฟโดนดองสีเหลือง คนข้างบ้านนอนกินนอนใช้ไม่ได้ทำงานได้เงินสุดยอด มีการพูดว่าน่าจะได้หกเดือนไม่อายปากอ่ะ อันนี้เจ้าของอู่แฉลุงแท็กซี่หอบแปดล้านหนี หายนี่ไม่ใช่เล่าเรื่องโกหก มาดูวิดีโอกันหน่อยครับ คือเรื่องเล่าไอ้ที่กระทรวงการคลังเนี่ยเหมือนกับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับแฟนรายการถ้าดูนะครับ เหมือนกับสื่อมวลชนนี่เบื่อจะไปทำข่าวแล้วเอางี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข่าวนี้ก็ได้ฮะ อยากเตือนสติ นายกรัฐมนตรีคุยประชาชนนะครับผลกระทบโควิดอย่าประมาท <laughs> ยันไม่อยากเห็นใครเดือดร้อนจะดูแลทุกคนเฉพาะผู้มีรายได้น้อยย้ำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศดีขึ้น ช้าไปแล้วครับ สลากเปิดให้ผู้ถูกรางวัลครองขึ้นเงิน อรรถพลเริ่มงานแล้ว ซี อี โอ คนที่สิบนะครับ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เปิด เก้า ขั้นตอนครบหรือยัง ตรวจเชื้อทั้งเมือง นี่ครับแฟนรายการดูครับ เหมือนคนไม่อยากจะสนใจละ เรื่องสิทธิ์ ว่ายย่อตู้ปันสุข กรมสรรพากรขยายหนี้ชำระภาษีออนไลน์เนี่ยเนี่ยกรมสรรพากรเนี่ย มาดูแลไหม ดูแลประชาชนทุกคนเสียภาษีไหมครับ เวลาเก็บเก็บทุกคน ครับผม เอาแล้วนายกบิ๊กตู่ พูดเองข้อเสนอฟ้องล้มละลายเพื่อเข้ากับแผนฟื้นฟู มีความเป็นไปได้หากไม่มีวิธีอื่น ช่อพรรณิกาย้ำฉายเลเซอร์แต่ว่าจริงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแคมเปญ ฉายหนัง ครับผมเอาละครับแฟนรายการครับเดี๋ยวมาเช็คนี้อีกทีนะครับ เช็คคำว่าคลังดีกว่า เช็คคำว่าคลังเนี่ยจะชัดเจน ก็ไม่มีนะครับ ผมเสิร์ชคำว่ากระทรวงการคลังนะ กระทรวงการคลังเอาแบบล่าสุดนะครับ แม่จะได้เลิกพาไปกระทรวงการคลังเสียทีน้ำตาจะไหลสถานะไม่เปลี่ยน จะให้พาไปทุกที อันนี้นายละละวัน นายละวลนสนิทแสงสนิทผอ.สสสค กระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ประเด็น ร้องเงินเยียวยา สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วโอ้โหเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วครับแฟนรายการไม่มีกระแสเลยครับ ไม่มีกระแส เอออันนี้น่าสนใจนะ นี่ฮะ คนนี้ไม่ต้องให้นะ ห้าพัน ผมเห็นมันโพสต์ด่าท่านทุกวัน เออ นี่ครับ เช็ควันนี้สถานะสีเหลืองเราไม่ทิ้งกันตรวจสอบเยียวยา รีทวีตหน่อยครับ กุจะโดนสีเหลืองไหมคะ สถานะโอนเงินสำเร็จตั้งแต่เมื่อวานยังไม่มีเงินเข้าสักกะบาทเลย นี่ฮะ โอนเงินสำเร็จนี่ครับ แต่ยังไม่มีเงินเข้าสักกะบาท เออ โอเคครับ แฟนรายการครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ก็ได้อัปเดตข่าวสาร ว่าตอนนี้แจกเงินกันถึงไหนละ ความลำบากของพี่น้องประชาชนมันหนักหนานะ หนักหนามาก รัฐบาลก็ไม่ได้ดูแลโน่นนี่นั่นอย่างดีเลย ขอบคุณแฟนรายการมากๆนะครับ ที่ติดตามชมครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดี